สวัสดีครับ ผู้ที่รับชมอยู่ในขณะนี้ วันนี้อาจารย์ชาญวิทย์ สมุทรสาครและผม ณ ภพห้องพระเครื่องท่านขุน ขอนำพระชัยวัฒน์พิมพ์ชลูดของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว มาให้ได้รับชมครับ ทั้งหมด 4 องค์ พิมพ์ชลูดของหลวงปู่บุญนั้น มีด้วยกันสองพิมพ์ครับ นำมาให้ชมพิมพ์ละสององค์ พิมพ์แรกลักษณะเป็นขัดสมาธิเพชร ข้อศอกขวาจะทะลุ นั่งบนฐานบัว พิมพ์ที่สองที่แตกต่างกันคือ ข้อศอกขวาจะไม่ทะลุ นั่งขัดสมาธิเพชร และนั่งบนฐานบัวเช่นกันครับ พิมพ์ชลูดทั้งสองพิมพ์ เป็นพระหล่อช่อและตัดเป็นองค์ครับ องค์พระลงรัก บางองค์มีชาดแดง ปิดทองก็มี ทั้งสี่องค์เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เพื่อนๆครับ วิธีการดูพระพิมพ์ชลูดหลวงปู่บุญ ผมขอแนะนำแบบง่ายๆด้วยตาเปล่า คือพระต้องมีลัก มีชาดแดง ปิดทองเก่า ต้องมีครับ ถ้าองค์ไหนไม่มีก็วางก่อนเลยครับ อันนี้ดูเบื้องต้น แต่องค์ที่ไม่มีก็มีครับ แต่น้อย ต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่ง ปัจจุบันมีพระทำเลียนแบบออกมาเป็นจำนวนมากเลยครับ ควรศึกษาให้ดีก่อนเช่าหานะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ อยากเป็นเจ้าสัวก็ต้องแขวนเจ้าสัวที่ทันหลวงปู่บุญปลุกเสกนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ